สวัสดีค่ะ ตอนนี้กี้เข้ามาอยู่ในด้านในของพระปรางค์สามยอดแล้วนะคะ เมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่ด้านนอก บอกว่าเห็นประตูมันปิดอยู่ไงเขาบอกว่าอ๋อไม่ได้ล็อกนะคะ เนื่องจากว่าเขาปิดไว้เพราะว่ากลัวน้องลิงจะเข้ามาข้างในกี้ขออนุญาตใส่แมสไปด้วยนะคะ เพราะว่าด้านในนี้ค่อนข้างอับนิดนึงนะคะ เกรงแบบเดี๋ยวจามพัดเชยนะคะกี้จะบอกว่าคือ พระปรางค์สามยอดที่เนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นหินนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม คือ กี้จะให้ดูยังไงเนี่ยค่ะ ลักษณะเป็นหินแบบนี้นะคะ อารมณ์ประมาณเหมือน ปราสาทนครวัดนครธมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหินที่เขาใช้นำมาที่เนี่ยนะคะ เอาจริงไม่รู้ว่าเรียกว่าหินอะไรหรอกนะ แต่ว่ารู้แต่ว่าก็คงจะก้อนใหญ่มากพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนให้ดูข้างบนนะคะ มันจะเป็นไม้แบบนั้น ลักษณะการก่อสร้างในส่วนของเจดีย์ทุกที่นะคะ เท่าที่เราไปมาเนี่ย ในส่วนของชั้นก่อนที่จะเป็นยอดพระปรางด้านบนน่ะ มันจะถูกรองด้วยไม้อย่างเงี้ยนะคะ แบบเนี้ย เหมือนกับเป็นการป้องกันให้มันแบบ เขาเรียกอะไรคะ ทำให้มันแน่นหนาขึ้นน่ะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราดูด้านในกันไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มีพระปรางตรงนี้มี3ยอดถูกไหมคะ ก็คือจะมีเนี่ย มีทั้งหมด1 2 3 ประมาณ3ล็อกอะค่ะ3ล็อกนะ ไม่รู้ว่ากี้จะเดินไปได้ สุดแค่ไหนนะ เนี่ยค่ะ นี่ เดินตามมานะคะ สังเกตว่าเขาจะมีในส่วนของเนี่ยค่ะ ไอ้ตะแกรงอย่างเงี้ยกั้นเอาไว้ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่งั้นน้องลิงก็จะเข้ามากันนะคะ นี่เห็นไหมดูดิ น้องลิงอยู่นอกประตู นี่นะคะ อันนี้เรามาในส่วนของพระปรางองค์กลางแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งในส่วนของพระปรางองค์กลางก็จะมีพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหน้า ตรงนั้นนะคะ ที่เราถ่ายรูปด้านหน้าไปเมื่อสักครู่นี้เห็นข้างหลังพระพุทธรูปไหมคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็เป็นสไตล์อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เท่าที่กี้ดูตอนนี้ก็คือมี พระพุทธรูป อยู่ในนี้นะคะ ที่มีอันนี้1องค์นะคะ ที่กี้เห็นตอนนี้ไม่มีเศียรนะคะ แล้วก็มี อันนี้คือพระปรางองค์ริมแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีเศียรเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็